อนุโมทนาในกุศลเพียร พุทธบริษัท ถึงครูบาอาจารย์ เพื่อนสาธมิก เพื่อนผู้ห่มผ้ากาสาวพัสตร์ ห่มแล้วพัดโมหะพัดโทสะ พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายทั้งใกล้และไกลเดินทางมาในวันนี้ มาจากเมืองร้อยเอ็ด 101 ใช่ไหม จะให้ธรรมะ 101 มีธรรมะนะ ไม่ใช่ใบ้หวยนะ คือทุกอย่างมีธรรมะ วางลงตามสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะทั้งหมดรอบตัวเรา ในอทุกอโนของอากาศมีธรรมะทั้งหมด แต่เราหาไม่เจอองค์พระศาสดา หาเจอแล้วนำมาบอกกล่าวกับเราทั้งหลาย แค่เราเป็นลูกที่ดีแล้วก็เดินตามที่พ่อบอกกล่าว ก็จะถึงเส้นทางความดีได้ แต่ลูกตอนนี้น่ะเดินออกนอกเส้นทางที่พ่อบอกพ่อกล่าว พ่อบอกทานศีลภาวนา แต่ลูกทั้งหลายออกนอกเส้นทางนี้ พ่อบอกให้ศีลสมาธิปัญญา ลูกๆก็มาถือครอง เมื่อมาถือแล้วก็ให้มุ่งตรงตั้งตรง คือหนึ่งเดียว 101 หนึ่งตัวที่หนึ่งคือหนึ่งในความดี อันนี้คือศีล ศีลความดีหนึ่งเดียวในหัวใจ ไปได้ทุกที่ ไปได้ทั่วโลก ทั่วทั้งสามโลกเลยแหละ ใจดีสีงาม จิตใสใจสะอาด พระคุณเจ้า เดินธุดงค์ไปตามป่าตามเขา ก็ให้มีความดีประจำใจ ถ้ามีความดีแล้ว เธอจะอยู่ถ้ำเล็กถ้ำใหญ่ ป่าน้อยป่าใหญ่ เงื้อมผาที่เป็นชะง่อนออกไปนะ เหมือนที่หลวงปู่เสานั่ง เงื้อมผา แม่ให้ดูหรือยัง จะมีหลังคา หลังคาหิน เป็นนัยยะบอกว่า ศีล มีศีลเป็นพื้น มีศีลเป็นหลังคา จะปกป้องแดดฝนได้ ดังนั้นถ้าเราอยู่ในร่มของศีลร่มของธรรม ที่เป็นดั่งหินนี่ ยิ่งกว่าสังกะสีร้อยแผ่นพันแผ่น ไม่มีสิ่งใดมาทะลุได้ใช่ไหมพ่อ นั่นแหละนัยยะ ดังนั้นเมื่อมีศีลความดีประจำใจแล้ว พระธุดงค์จะไปทิศไหน ถ้ำเล็กถ้ำใหญ่ บ้านน้อยบ้านใหญ่ ตำบลสู่ตำบลเมืองสู่เมือง จะมีความปลอดภัย เพราะในศีลนั้นมีความเมตตาเป็นอาวุธ มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา หล่อล้อมอยู่ ดังนั้นถ้าศีลบริสุทธิ์แล้ว ไปได้ทั้งสามโลก และศีลนี้เป็นเครื่องรับประกัน จะไม่ให้ตกต่ำไปกว่านี้ ขณะนี้เราเป็นมนุษย์ ศีลส่งเรามา ศีลห้าธรรมห้า ศีลคือหนึ่งในความดี ใจละเว้นจากบาป ถูกต้องกับโอวาทข้อที่หนึ่ง เจตนาหนึ่งเดียว ในความดี ดีทั้งหมด แม้จะสมาทานศีลร้อยข้อพันข้อ แต่ถ้าเจตนาไม่ดีก็ไม่เรียกว่าศีล ดังนั้นง่ายๆเลย เลขหนึ่งมาจากร้อยเอ็ด หนึ่งก็คือหนึ่งในความดี คือเจตนาเป็นศีล เจตนาดีทุกอย่างดี ส่วนธรรมข้อที่ 2 จากเมืองร้อยเอ็ด นั่นก็คือเลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นกลมๆนี้ข้างในจะมีความว่าง ขอบตัวกลมๆนั้นขอบกลมๆนั้นของเลขศูนย์คือสภาวะรู้สภาพรู้ เราต้องรู้ก่อนค่อยว่าง เหมือนเดินจงกรมต้องกำหนดรู้ก่อน กำหนดรู้สึกกายเคลื่อนไหวเท้าสัมผัสพื้นธาตุเคลื่อนไหว ทีนี้คำว่าว่างนี่คือสุญญตาวิหาร ถ้าเป็นเดินจงกรมก็คือว่างจากความยึดถือ ในการมีการเป็นว่างจากการยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน แม้แต่สิ่งที่ได้ยินกระทบหูที่เดินเมื่อตอนเย็นนี้ 18 นาฬิกาที่นี่จะเดินจงกรม กำหนดรู้สึกไปเสียงที่มากระทบ คือมีผู้รู้มีขอบในการรู้ แต่ในตัวรู้ที่รู้รอบนั้นคือรู้รอบว่าเขาจะมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้คือรอบของสภาพธรรม คือสิ่งที่มากระทบ ทีนี้เมื่อเรารู้รอบแล้วตรงกลางที่ เป็นสุญญตาคือความว่างนั้นว่างจากความยึดถือ ทั้งดีและไม่ดี ชอบใจและไม่ชอบใจ รู้แต่เราไม่ยึดมั่นถือมั่น เรารู้ด้วยความว่าง รอบแห่งความรู้นี้คือเลขศูนย์เมืองร้อยเอ็ดนี่มีความว่างตรงกลางคือว่างจากความยึดถือ เมื่อ เราว่างจากความยึดถือกิเลสก็ตั้งไม่ได้ อุปมาเหมือนเราทำอานาปานสติ รู้สึกที่ลมหายใจชัดเจน ในลมหายใจนี้เป็นความว่าง รู้แต่ในรู้นั้นมีความว่าง โมหะโทสะจึงตั้งไม่ได้เพราะเหตุนี้อานาปานสติจึงมีอานิสงส์มากเพราะว่างจากความยึดถือจากการมีการเป็นและ อานิสงส์อีกอย่างคือ ราคะโทสะโมหะตั้งไม่ได้ ถ้าเราเอาจิตมาตั้งที่ลมหายใจเอาสติมากำหนดที่นี่แต่ถ้าเอาไปตั้งที่อื่นกำหนดที่อื่นกิเลสเกิดทันทีกำหนดที่กายกิเลสหยาบจะเกิดที่กาย ไปวางไว้ที่จิตตามด้วยความคิดกิเลสเกิดที่จิตอีกทีเนี่ยแต่ถ้ามาวางที่ลมหายใจอานาปานสติ กระทำให้มากบำเพ็ญให้มาก เป็นสิ่งที่มีอานิสงส์ใหญ่มีผลใหญ่ก็ด้วยเหตุนี้ คืออานิสงส์ผลจะเกิดความว่างความวางความปล่อยมุตติ ราคะโทสะโมหะจะตั้งไม่ได้นี่คืออานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็หนึ่งตามท้ายใช่ไหม หนึ่งตัวแรกก็คือเจตนาดีนั่นคือศีล ศูนย์ตรงกลางคือ รู้รอบสุญญะสุญโยคือว่างจากความยึดถือในตัวรู้นั้น อุเบกขาสัมโพชฌงค์และก็หนึ่งตามหลังจึงจะเป็นร้อยเอ็ดใช่ไหม หนึ่งตามหลังคือหนึ่งเดียวคือพระนิพพาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนี้มุ่งตรงสู่องค์พระศาสดาองค์พระผู้นิพพาน ไม่ผ่านตนเองไม่ผ่านคนอื่นแม้แต่การให้ทานถวายแด่สงฆ์ก็ให้น้อมส่งตรงถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเหนือเศียรเกล้าแห่งเราทั้งหลายคือถวายแก่ลูกนี่ส่งถึงพ่อ พระคุณเจ้าพระอาจารย์ ยินดีในทุกๆบุญ พุทธบริษัทในทิศทั้งสี่ที่ได้ไปให้ทาน แด่พระคุณเจ้าหรือแด่พี่ป้าน้าอาสรรพสัตว์ทั้งหลายใครก็แล้วแต่ ทุกกิริยาอาการในการให้ทานนั้น ให้เรามุ่งตรงสู่องค์พระศาสดา เหนือเศียรเกล้าของเราทั้งหลาย เมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้น ทานของเรานั้นจะไม่หล่นลงมา เพราะเรามีจิตที่วาง ถวายพ่อแล้วย่อมไม่ดึงลงมาคืน มีแต่จะสว่างไสวขึ้น ดังนั้น ผู้รับทานก็เปรียบเสมือนบุรุษไปรษณีย์ เราเกิดศรัทธาจะทานรูปนั้นรูปนี้รูปนี้ ท่านก็เป็นผู้ส่งให้ ท่านทำหน้าที่ของท่านแล้ว ในขณะนั้นให้จิตเรานั้นผ่องใสใจเบิกบาน ให้ละความตระหนี่ และให้น้อมทานนั้นถวายเบื้องพระบาทองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เหนือเศียรเกล้าแห่งเราทั้งหลาย ไม่ว่าท่านจะให้ทานในทิศใดมุมใดของโลก จะเป็นทานที่ประเสริฐเลิศล้ำหนึ่งเดียว คือถึงองค์พระศาสดา ถึงองค์พระผู้นิพพาน อนุโมทนาธรรมะจากเมืองร้อยเอ็ด 1 0 แล้วก็ 1 เข้าใจนะ ทบทวนทบทวน วันนี้คุณครูมาเผื่อว่าเด็กใหม่ในธรรมวินัยจะลืม 1 คืออะไร ความดีใช่ไหม ศีลคือ เจตนาดี ความดี รวมทั้งหมดคำว่าความดี ดีกายดีวาจาดีใจ ดีในการขวนขวายบุญ10อย่างนั่นแหละ ดังนั้น 1 คือความดี 0 ก็คือ ว่างจากความว่างเปล่า แต่ขอบของเลข0ก็คือตัวรู้ ต้องมีสภาพรู้ก่อน ต้องกำหนดรู้ก่อน กำหนดรู้กาย กำหนดรู้ใจ กำหนดรู้อิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนเหยียดคูก้มเงย กำหนดรู้ความคิด รู้หยาบรู้ละเอียด รู้ให้รอบ แต่ในสภาพรู้นั้น เรารู้ว่าสภาพนั้นรอบของเขาคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา ก็จะวางในตัวรู้ได้ แต่ถ้ารู้แล้วไม่รู้ให้รอบ จะยึดมั่นถือมั่นว่าเรารู้เราเห็นเราชอบเราชัง แต่ถ้ารู้รอบว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา นี่คือรอบของสภาพธรรม เราก็จะเกิดความวาง วัฏฏะสงสารอีกหนึ่งนัยยะก็คือกิเลสกรรมวิบาก กิเลสกรรมวิบากมันจะหมุนอยู่อย่างนี้ กิเลสเกิดขึ้นเราลงไปกระทำแล้วจะเป็นกรรมแล้วก็เกิดรับผลวิบากก็หมุนอยู่นี่คือวัฏฏะสงสารที่ไม่มีที่สิ้นสุด อีกหนึ่งนัยยะคือภูมิ31ที่พระศาสดาทรงแสดง แต่ วัฏฏวนวัฏฏะสงสารในทางธรรมะที่พิจารณาก็คือกิเลส กรรมวิบากหมุนอยู่อย่างนี้ตลอด วิธีที่จะตัดวัฏฏะวิธีที่จะตัดวงจรเนี่ยนั่นก็คือ เมื่อกิเลสเกิด เรากำหนดรู้และดึงเจตนาออกมา เมื่อเจตนาไม่มีมันก็เป็นกิริยา มันก็ไม่เกิดกรรม ก็ไม่ต้องรับวิบาก คล้ายๆว่าเจตนานี่คือเสือคือกรรม กิริยานี่คือแมว ลายเหมือนกันเป๊ะ แต่ไม่ใช่เสือ เป็นแค่แมว คำว่ากิริยาอุปมาเหมือน เราเดินไปนี่ เราไปเหยียบสัตว์ตายนี่ โอ้ ตายแล้วก็ดีสะใจจัง สมควรตาย มาขวางทาง อันนี้กรรม เพราะมีเจตนา แต่ถ้าเราเดินไปลักษณะเดียวกัน บังเอิญไปเหยียบสัตว์ตายไม่มีเจตนา สงสารขออภัยนะ นี่มันดึงเจตนาออกมาเป็นแค่กิริยา เราไม่ต้องไปรับกรรม อาจจะเกิดวิบากเล็กน้อย หัวล้างข้างแตก ตามคุณธรรมของสัตว์นั้นๆ เมื่อเราดึงเจตนาออกมานี่ กรรมที่จะไปตกนรก ไปเป็นสัตว์เหล่านั้นให้เขาฆ่าคืนมันจะไม่มี มันก็เป็นการตัดวัฏวน เข้าใจเนาะ กิเลสกรรมวิบาก ตอนนี้กิเลสมันเกิดอยู่ตลอดแล้วนี่ อย่าไปใส่เจตนา มันจะเป็นกรรม เพราะเราเอาเจตนาไปไว้ที่ความดีแล้ว ที่ศีลแล้ว ถ้าสิ่งดีเราใส่เข้าไปเลย แต่ถ้ามันจะเป็นเหตุให้เกิดกรรมนั้นเป็นสิ่งไม่ดีนั้น เราเอาเจตนาออก สักแต่ว่าเหมือนเขามาด่าเรา กำหนดรู้เสียง สักแต่ว่าได้ยิน อย่าใส่เจตนาเข้าไป เดี๋ยวมันจะวีโต้ไปหาเขา คือรู้รอบแล้วว่าเสียงไม่เที่ยง เกิดจากปากมนุษย์คนหนึ่ง ปากนั้นมันเป็นรูป แต่ในรูปนั้นมันจะมีนาม มีสังขารกิเลสคอยปรุงแต่งอยู่ ถ้าเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรม เขาย่อมมองสิ่งต่างๆเป็นอธรรม เป็นธรรมดาที่ระบบมันต้องส่งข้อมูลแบบนี้ เพราะเขาลบเอาไว้ อันนี้เราเข้าใจไง เราก็ไม่ไปสร้างกรรมต่อ กำหนดรู้แล้วก็วาง อ๋อ เสียงนี้ไม่เที่ยง เดี๋ยวก็เกิดดับ เหมือนเราเดินจงกรม ดังขึ้นอย่างแรง พระอาจารย์ให้เรากำหนดรู้ บอกว่าสักแต่รู้นะ สักพักมันดับไป เห็นไหม นั่นแหละ คือการเกิดดับที่เรามองไม่เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดดับอยู่ในตัวของเขาเอง ถึงจะเห็นไม่เห็น เราสามารถนำไตรลักษณ์ของพระศาสดานี้ไปกำหนดรู้พิจารณาได้เลย อันนี้คือธรรมะเมืองร้อยเอ็ด ฝากที่มีความภาคเพียรมาและก็พุทธบริษัททั้งหลาย เพื่อได้ต่อยอดปัญญาแห่งตน ถึงพระคุณเจ้าด้วยอนุโมทนา